กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของแพะกันเพื่อน ตรงนี้เองอาจจะเป็นคดีแพะอาจจะเป็นคดีพลิกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกันเพื่อน เรื่องราวของป้ากบนะครับตัวตึงแห่งอรัญญประเทศ ก่อนหน้านั้นนะมีคนไปพบร่างพบศพป้ากบลอยอยู่ในหนองน้ำกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเจ้าหน้าที่ก็ทำการสืบสวนสอบสวนจนรู้ว่านี่คือคดีฆาตกรรม แล้วก็ไปจับกุมสามีของแกนั่นก็คือลุงเปียกกันเพื่อน ลุงเปียกเองนะมีการรับสารภาพหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่แกมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการแจ้งข้อหาแกแล้วก็ส่งตัวแกฝากขังกันเพื่อน เรื่องราวนี้เหมือนจะจบลงได้ด้วยดีนะครับลุงเปียกก็รับเวรรับกรรมส่วนป้ากบเองก็รับความยุติธรรมไปในส่วนนี้กันเพื่อน แต่มันไม่ใช่แบบนั้นกันเพื่อน เนื่องจากว่ามีการเปิดเผยพยานหลักฐานใหม่คลิปวิดีโอล่าสุดนี้ พบว่าคนที่อยู่กับป้ากบเป็นคนสุดท้ายจริง ๆ ไม่ใช่ลุงเปียกกันเพื่อน มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาทำร้ายป้ากบ หลังจากนั้นมันก็อุ้มป้ากบหายไป ก่อนที่จะพบร่างป้ากบลอยอยู่ในหนองน้ำกันเพื่อน นี่อาจจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้คดีนี้พลิก และตัวของลุงเปียกอาจจะเป็นแพะก็ได้กันเพื่อน เรื่องราวนี้มีที่มาที่ไปยังไง เอ๊ะ มันเกิดแพะขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวของลุงเปียกแพะอรัญญประเทศกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะ ผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคดีนี้มันยังไม่100%กันเพื่อน แต่แค่ผมจะสรุปไทม์ไลน์ให้เพื่อนได้เห็นภาพเท่านั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับป้ากบนะครับ ในวันที่ 12 มกราคม ปีพ.ศ. 2567 ช่วงเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงมีพลเมืองดีเขาเข้าไปหาปลาเขาเข้าไปตกปลาในหนองน้ำแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ข้างโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทยกันเพื่อน ตำบลอรัญญประเทศ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว อยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลอรัญญประเทศกันเพื่อน พลเมืองดีคนนี้นะเขากำลังหาปลาอยู่ดีๆ ปรากฏว่าไปเจอร่างผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ในหนองน้ำกันเพื่อน ลักษณะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต ตรงนี้เองนะพลเมืองดีก็มีการโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนเพื่อแจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็กู้ภัยนะก็เดินทางมาที่หนองน้ำแห่งนี้กันเพื่อน แล้วก็นำร่างผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาปรากฏว่าหลังจากนำร่างผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาชาวบ้านร้านตลาดที่ไปมุงดูก็รู้ได้ทันที ว่าคนคนนี้คือป้ากบกันเพื่อน ป้ากบเองคือใครนะ ผมจะบอกแบบนี้กันเพื่อนป้ากบเองชื่อจริง ๆ ก็คือนางบัวผันตันสุอายุ 47 ปี เธอเองเป็นชาวบ้านหมู่สางตำบลหนองน้ำใสอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว แต่เธอเองมาเร่ร่อนอยู่ในเขตเทศบาลเมืองอรัญญประเทศกันเพื่อน มาเร่ร่อนแบบนี้นานหลายปีแล้วกันเพื่อนอาชีพหลักๆ ก็คือรับจ้างทั่วไป แต่อาชีพรองก็คือขอเงินชาวบ้าน มีนิสัยชอบดื่มสุราเป็นนิดกันเพื่อน ตรงนี้เองเป็นคนเล่ร่อนแบบไม่มีพิษมีภัยกันเพื่อนเดินไปขอเงินได้ 5 บาท 10 บาทแกก็เอามากินเหล้าแล้วก็อาศัยนอนอยู่ในศาลเจ้าในเขตเทศบาลเมืองอรัญญประเทศกันเพื่อน ตัวของป้ากบเองนะครับเธอเองมีสามีอยู่คนหนึ่งกันเพื่อนชื่อว่านายปัญญาคงแสนคำอายุ 56 ปี ชาวบ้านแถวนั้นเขาจะเรียกว่าลุงเปียกกันเพื่อน ตัวของลุงเปียกและป้ากบคบหาดูใจกันมานานกันเพื่อนเป็นคนเร่ร่อนที่ครองรักกันมาอย่างยาวนาน ในเขตเทศบาลเมืองเขาจะรู้ว่าสองคนนี้คือผัวเมียกันกันเพื่อน ลุงเปียกและป้ากบไม่มีพิษมีภัยกับใครใช้ชีวิตไปวันๆกันเพื่อน พอเจ้าหน้าที่รู้ข้อมูลแบบนี้นะครับก็มีการทำการชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นปรากฏว่าเจอร่างของป้ากบถูกทำร้ายก่อนนำมาทิ้งน้ำกันเพื่อน ร่องรอยถูกทำร้ายนะครับเกิดขึ้นบริเวณใบหน้าและศีรษะมีบาดแผลอยู่หลายแห่ง เจ้าหน้าที่ก็เลยฟันธงว่านี่คือคดีฆาตกรรมกันเพื่อน หลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อรัญญประเทศใช้เวลาไม่นานกันเพื่อนสามารถแกะรอยแล้วก็จับกุมคนร้ายได้ คนร้ายไม่ใช่คนอื่นคนไกลนั่นก็คือลุงปัญญาคงคำแสนหรือว่าลุงเปียกสามีของป้ากบกันเพื่อนวัย 56 ปี คนคนนี้แหละคือคนร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกแบบนั้นกันเพื่อน พอเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตัวคนร้ายมานะครับก็มีการทำการสืบสวนสอบสวนช่วงกลางดึกของวันที่ 12 เลยกันเพื่อนตรงนี้เองจับมาปุ๊บสอบปากคำปุ๊บแล้วลุงเปียกแกรับสารภาพหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจหรือตำรวจคุยอะไรกับลุงเปียกเราไม่รู้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับในวันที่ 13 เดือน 1 ก็คือเดือนมกราปีพ.ศ. 2567 ก็มีการคุมตัวลุงเปียกมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจอ้างว่าตัวของลุงเปียกได้รับสารภาพแล้วว่าแกเป็นคนลงมือฆาตกรรมป้ากบกันเพื่อนลุงเปียกบอกประมาณนี้นะครับจากคำให้การของแกแกบอกว่าช่วงกลางดึกของวันที่ 11 แกเองได้ทะเลาะกับป้ากบบริเวณหน้าโรงเรียนแห่งนี้กันเพื่อนนั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทยกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นการทะเลาะกันเรื่องเงินเนื่องจากว่าลุงเปียกขอเงินป้ากบไปกินเหล้าแต่ป้ากบแกไม่ให้กันเพื่อนก็เลยทะเลาะตบตีกันซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำทะเลาะต่อยตีกันเป็นเรื่องปกติสำหรับสองคนนี้กันเพื่อนทะเลาะกันอยู่เป็นประจำเรื่องขอเงินเรื่องกินเหล้าประมาณนี้กันเพื่อนลุงเปียกแกบอกต่อว่าหลังจากทะเลาะกันอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนหลังจากนั้นแกก็ได้มีการดึงป้ากบเข้ามาในบริเวณสนามหญ้าในโรงเรียนตรงนี้เองแกได้ใช้เก้าอี้ตีป้ากบไปหลายครั้งกันเพื่อนตีไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆกันเพื่อนจังหวะนั้นป้ากบเองก็มีการต่อสู้กับแกอยู่บ้างเป็นระยะระยะแต่ว่าแรงผู้หญิงสู้แรงผู้ชายไม่ได้จนในที่สุดป้ากบแกก็สลบไปตรงนั้นเองไม่แน่ใจว่าแกตายหรือยังนี่คือคำรับสารภาพของลุงเปียกกันเพื่อนหลังจากนั้นลุงเปียกแกก็อุ้มร่างของป้ากบไปทิ้งที่บ่อน้ำข้างโรงเรียนกันเพื่อนนี่คือฉากสุดท้ายนี่คือคำรับสารภาพสุดท้ายของลุงเปียกกันเพื่อนในจังหวะที่แกอุ้มร่างไปแกได้มีการหยิบเงินไปด้วย300กันเพื่อนเพื่อนนำไปซื้อเหล้ากินตอนนั้นเองแกก็ไม่รู้ว่าป้ากบเป็นตายยังไงแต่แกไม่สนใจเนื่องจากว่าแกหิวเหล้าแกอยากเหล้ากันเพื่อนตรงนี้เองพอได้เงินทิ้งร่างเสร็จแกก็ลืมไปเลยกันเพื่อนเอาเงินไปซื้อเหล้านั่งกินแบบชิวๆไม่สนใจป้ากบที่โยนทิ้งน้ำตรงนี้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดป้ากบก็เสียชีวิตลงแล้วตัวแกก็ถูกจับกุม นี่คือคำรับสารภาพเบื้องต้นที่ตัวของลุงเปียกไม่ได้พูดแต่เป็นตำรวจพูดกันเพื่อนตรงนี้เองก็ไม่รู้ว่าลุงเปียกแกรับสารภาพแบบนี้จริงๆหรือเปล่าหรือเป็นบทเป็นบาทที่เขาเขียนให้แกพูดกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับการทำแผนรับสารภาพครั้งนี้นะครับลุงเปียกก็ยังอยู่ในอาการมึนเมากันเพื่อนเจ้าหน้าที่มีการกำกับมีการดูแลลุงเปียกอย่างใกล้ชิดในขั้นตอนของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพกันเพื่อนทุกขั้นตอนจะมีเจ้าหน้าที่บอกอยู่ตลอดเวลากันเพื่อนเหมือนว่าลุงเปียกแกสั่งงานช้าหรือยังไงผมไม่แน่ใจกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ต้องคอยบอกให้หยิบเก้าอี้เจ้าหน้าที่ต้องคอยบอกให้นั่งลงตรงนี้เองเป็นการประกอบคำรับสารภาพที่ดูแปลกๆอยู่พอสมควรกันเพื่อนเหมือนกับผู้กำกับหนังบอกนักแสดงให้ทำประมาณนั้นกันเพื่อนการกระทำแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าลุงเปียกสมัครใจหรือโดนบังคับอันนี้เราไม่รู้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็มีการคุมตัวลุงเปียกไปที่สถานีตำรวจหลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จแล้วก็มีการแจ้งข้อหาให้แกด้วยกัน3ข้อหาใหญ่ๆกันเพื่อน1ก็คือข้อหาวิ่งราวทรัพย์อัตราโทษ5ปี2ก็คือข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพอัตราโทษ1ปี3ก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตรา288อัตราโทษอยู่ที่15ปีถึง20ปีรวมถึงมีโทษจำคุกตลอดชีวิตและประหารชีวิตนี่ก็คือบทสรุปสุดท้ายของคดีนี้กันเพื่อนเหมือนว่าคดีนี้จะจบลงได้ด้วยดีตัวของลุงเปียกก็ได้รับผลกรรมที่แกก่อส่วนตัวของป้ากบเองก็ได้รับความยุติธรรมไปสู่ภพภูมิที่ดีดวงวิญญาณของแกก็คงจะนอนตายตาหลับหลังจากตัวฆาตกรถูกจับกุมกันเพื่อนมันจะจบแบบนี้จริงๆหรือมันไม่ใช่กันเพื่อนเนื่องจากว่าณขณะนี้มีการปล่อยคลิปลับออกมาคลิปหนึ่งอาจจะเป็นหลักฐานเด็ดอาจจะทำให้คดีพลิกกันเพื่อนโดยสำนักข่าวแห่งหนึ่งขอเอ่ยถึงนิดนึงก็แล้วกันกันเพื่อนเป็นสำนักข่าวช่อง8โดยคุณพุทธอิสระแฮไม่ใช่นะครับหยอกหยอกพุทธอภิวันกันเพื่อนเป็นข่าวช่วงหัวค่ำมีการเปิดเผยข้อมูลคลิปออกมากันเพื่อนโดยในคลิปวิดีโอนี้นะเป็นคลิปวิดีโอที่ได้มาจากกล้องวงจรปิดอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสภ.อรัญญประเทศกันเพื่อนคลิปวิดีโอนี้ระบุวันที่ 11 มกราคมปีพ.ศ. 2567 ช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มกันเพื่อนช่วงนั้นเองนะครับในคลิปวิดีโอจะเห็นว่าลุงเปียกปั่นจักรยานกันเพื่อนเป็นจักรยานสีแดงของเสกโลโซไม่ใช่นะเป็นจักรยานของแกปั่นไปปั่นมาอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อซึ่งตรงนั้นเองแกปั่นมาหาป้ากบกันเพื่อนเนื่องจากว่าป้ากบมักจะมานอนอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งนี้กันเพื่อนลุงเปียกเองแกก็ปั่นมาหาป้ากบหลังจากนั้นแกก็ปั่นหายไปกันเพื่อนนี่คือประเด็นสำคัญกันเพื่อนลุงเปียกไม่ได้อยู่กับป้ากบตลอดเวลากันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มแกปั่นมาหาป้ากบแล้วแกก็ขี่รถหายไปปล่อยให้ป้ากบนอนอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อเพียงลำพังเท่านั้นกันเพื่อนทีนี้นะเวลาต่อมานั่นก็คือช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 40 มันจะมีวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์มา2คันกันเพื่อนตรงนี้เองมาด้วยกัน5คนกันเพื่อนวัยรุ่นกลุ่มนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันรู้จักกับป้ากบหรือเปล่ากันเพื่อนแต่มันมาจอดรถอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อที่อยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจกันเพื่อนหลังจากนั้นนะวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ลงไปทำร้ายป้ากบกันเพื่อนฟังไม่ผิดกันเพื่อนมันลงไปกระทืบป้ากบมันลงไปตีป้ากบกันเพื่อนแล้วมันก็ขี่รถหนีไปกันเพื่อนมันอาจจะจบแบบนี้แต่มันไม่ใช่ฟังกันต่อกันเพื่อนหลังจากมันขี่รถหนีไปประมาณ5นาทีกันเพื่อนปรากฏว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มันได้วกกลับมาหาป้ากบอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนแต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาทำร้ายกันเพื่อนแต่มันพยายามอุ้มร่างป้ากบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของมันกันเพื่อนมันพยายามอุ้มป้ากบออกจากหน้าบริเวณร้านสะดวกซื้อกันเพื่อนตรงนี้เองมันพยายามอุ้มแบบทุลักทุเลเนื่องจากว่าป้ากบแกเมากันเพื่อนมันก็พยายามหิ้วปีกมันก็พยายามหิ้วขาเอาป้ากบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แต่สุดท้ายท้ายสุดป้ากบแกล่วงรถกันเพื่อนเนื่องจากว่าแกเมาแกทรงตัวไม่ได้พอป้ากบล่วงรถตรงนั้นเองเหมือนว่าป้ากบจะมึนกันเพื่อนตัวของวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ขี่รถหนีออกไปอีกรอบหนึ่งกันเพื่อนมันขี่รถหนีออกไปได้ประมาณ 7-8 นาทีตรงนี้เองมันก็วกกลับมาอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนป้ากบเองยังเดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋อยู่กลางถนนพอเห็นวัยรุ่นกลุ่มนี้มาแกรีบวิ่งหนีทันทีกันเพื่อนวิ่งหนีเข้าไปหลบอยู่บริเวณข้างถนนตรงนี้เองวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็มีการเข้าไปทำร้ายแกอีกหนึ่งชุดกันเพื่อนเรียกว่าไปต่อยไปตีเอาให้น่วมกันเลยทีเดียวหลังจากป้ากบออกอาการมึนๆออกอาการเซเซตรงนี้เองวัยรุ่นมันก็หิ้วปีกกันเพื่อนหิ้วปีกป้ากบพยายามขึ้นรถอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนหิ้วปีกกันมาขึ้นรถแต่สุดท้ายท้ายสุดป้ากบแกก็ล่วงอีกกันเพื่อนล่วงตกลงกลางถนนอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนวัยรุ่นเองมันก็ขี่รถหนีออกไปอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนเป็นระยะเวลาประมาณ 2-3 นาทีหลังจากนั้นนะป้ากบแกยืนอยู่กลางถนนตรงนี้เองมันวกรถกลับมาแล้วก็อุ้มร่างของป้ากบขึ้นรถจนสำเร็จแล้วมันก็พาป้ากบขี่รถหนีไปกันเพื่อนเรียกว่าเป็นการวนๆเวียนๆเอาป้ากบขึ้นรถจนได้กันเพื่อนพอป้ากบไม่ยอมพอป้ากบหนีตรงนี้เองมันก็ตีมันก็ทำร้ายเพื่อให้ป้ากบมึนเพื่อให้ป้ากบเมาจะได้ควบคุมตัวป้ากบง่ายๆแล้วสุดท้ายมันก็เอาป้ากบไปได้จริงๆกันเพื่อนนี่คือภาพสุดท้ายก่อนที่จะพบร่างของป้ากบลอยอยู่ในหนองน้ำกันเพื่อนนี่แหละครับคือคลิปหลักฐานสำคัญที่ถูกนำมาเปิดเผยถึงผมบอกว่าอาจจะเป็นคดีพลิกก็ได้กันเพื่อนตรงนี้เองก็ยังไม่แน่ใจกันเพื่อนรอคำตอบจากสภ.อรัญญประเทศก่อนนิดนึงว่าเขาจะออกมาพูดแบบไหนกันเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับป้ากบกันเพื่อนต้องตามล่าหาความจริงเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับป้ากบและที่สำคัญถ้าหากลุงเปี๊ยกแกเป็นแพะตรงนี้โคตรน่าสงสารกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะผมเองก็ไม่แน่ใจว่าลุงเปี๊ยกจะเป็นแพะหรือไม่แต่ประเด็นสำคัญ วัยรุ่นที่มาอุ้มป้ากบไปต้องถูกแจ้งข้อหาเบื้องต้นเลยกันเพื่อนทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เนื่องจากว่ามีการตีมีการทำร้ายกันเพื่อน นอกจากนี้ยังโดนข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยว อันนี้ก็สามารถแจ้งได้กันเพื่อน วัยรุ่น 5 คนอย่างนี้ถ้าเอาจริง ๆ ยังไงก็มีความผิด ถึงแม้ว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรม แต่ก็มีความผิดอยู่ดี จับตัววัยรุ่น 5 คนนี้มาได้ความจริงก็จะถูกเปิดเผยกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเสนอกันเพื่อน หากผิดพลาดประการใดตรงนี้เองต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณจุดนี้ด้วย เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม